The Secret Life of Walter Mitty คือผลงานกำกับล่าสุดของเบน สติลเลอร์ แต่รู้หรือไม่ว่างานกำกับเรื่องแรกของเบน สติลเลอร์คือเรื่อง Reality Bites นำแสดงโดยวิโนนา ไรเดอร์และอีธาน ฮอคกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสับสนวุ่นวายในวิถีเส้นทางชีวิตความรัก และรูปแบบการใช้ชีวิตของคนร่วมสมัยยุคหนึ่ง ผ่านกลุ่มคนหนุ่มสาวทั้งสี่ที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน
Let's not talk about it. No. We might kill each other.
วิธีเปิดแท้งนะคะเวลาที่ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยเราต้องช่วยไล่ลมออกนิดนึง
ครับ
หรือว่าช่วยไล่แรงดัน
อ่ะ
กดที่ตรงนี้เป็นตัว purge valve นะคะ
พี่ทำก่อน กด
กดไว้นะคะเสร็จแล้วก็เปิด
กดไว้กดไว้นะครับ แล้วก็เปิด
เปิดพอเปิดปุ๊บเราได้ยินเสียงมันแล้วก็หยุดแล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตรวจว่าอากาศนี่บริสุทธิ์นะคะ ไม่มีกลิ่นอับหรือว่าไม่มีกลิ่นเหม็นเพื่อป้องกันอากาศที่เป็นพิษนะคะ
กินอับกินเหม็นต้องไม่มีนะฮะ
อ่า อ่าแล้วกดตัวนี้นะคะ กดแล้วก็ ดมดู
ขอดูของพี่หน่อยครับทำไมสีเดียวกัน ของคนของคนที่แล้ว
คนที่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้
Pressure gauge ค่ะ
pressure gauge
ตัวที่บอกอากาศนะคะตัวนี้
บอกว่า อากาศในแท้งมันเหลือขนาดไหน
เริ่มต้นที่ สองร้อย บาร์ค่ะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มากเกิน สองร้อยสามสิบ ไม่ได้
ไม่งั้น pressure gauge จะพัง
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะอากาศมันเยอะเกินไป
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วตัวบนคืออะไรฮะ
ตัวนี้คือ dipper gauge ค่ะ คือตัวตัวบอกความลึกค่ะ
ขอความลึก
ตัวสีส้มเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกระดับความลึกสุดที่เราลงไปนะคะ แต่ตัวสีดำเนี่ยจะบอกระดับความลึกอยู่ณที่เวลาที่เราอยู่ณนั้นณที่นั้นนะคะ เป็นการช่วยในการโรยตัวตอนที่เราอยู่บนผิว
มาแล้ว
เติมให้เต็มอากาศจะออกด้านขวามือ
ด้านขวามือ
วิธีปล่อยอากาศนะคะ ก็คือกดข้างบนค่ะ
อ่า กดจน
สายค่ะอ่ะ
กดข้างบนครับ
สายให้ให้ตรงไว้นะคะ
สายให้ตรงไว้ฮะ
อ่าจะเห็นว่า บี ซี ดี ยุบลง
แน่
ยุบตัวลง
อ่ายุบตัวลงนะคะ
แฟบเลยนะฮะ
Alternate air source เป็นตัวเป็นตัวช่วยหายใจตัวสำรองค่ะ
อืมใช่ครับ ช่วยหายใจสำรอง
ในกรณีที่ buddy หรือว่าเพื่อน buddy อากาศหมดนะคะ เราสามารถเรา
เอาอันนี้
อ๋ออันเนี้
สามารถ
แชร์กับเพื่อน
ยไป
แชร์กับเพื่อนได้ค่ะ
ไปอ่ะ ไป
อ่า
อ่า
ไปโปะอย่างนี้ให้นะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ฮะ
ตัวนี้เป็นตัวตัวที่เราใช้หรือว่าเราเรียกว่า primary หรือ
primary
primary หรือว่า
ครับ
air source
ค่ะ
ให้เราหายใจลึกๆช้าๆ
ค่ะ อ่าเหมือนเราเวลาที่เรา relax เนี่ยค่ะ
เหมือนนั่งสมาธิอะฮะ
อย่าเป่าทั้งจมูก อย่าเป่าทั้งจมูกสิ โอ้ย มันจะไปช่วยอะไรเรา
เธอคือสีและสันมาเติมมาแต่ง
ยืนตรงไม่ได้ รัดไปหมด
หมอนรองกระดูกไม่เคลื่อนให้มันรู้ไป ไป
ด้วยกันกับ
เร็ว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 
อ้อยนี่เป็นทหารหรือเปล่า
นิ้วโป้งอยู่ที่ขอบสระ
นิ้วโป้งอยู่ที่ขอบสระ
ขอบสระมือซ้ายนะคะ จับไว้ที่เข็มขัดตะกั่วเพื่อป้องกันหลุดนะคะ
มือซ้ายจับไว้ที่เข็มขัด
ป้องกันตะกั่วหลุดนะคะ
ตะกั่วมันไม่หลุดนะฮะป้องกันตะกั่วไม่ให้หลุด
หลุด นะคะ มือขวานะคะ
ถือไว้นะ
จับไว้ที่หน้ากาก
อ่า
เล็กนะคะ
อือฮึ
ป้องกันนะคะ
เล็ก
ป้องกัน หลุดจากเวลาที่เราโดดลงหรือว่าเวลาที่เราลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่หลุดออกนะคะ
อ่า
วิธีลงลงยังไงครับ
ใช้วิธีก้าวค่ะ เก้าหนึ่งเก้ายาวๆ
ก้าวซ้ายหรือขวาดีครับ
ก้าวไหนก็ได้ค่ะถ้าแล้วแต่เราถนัด
อ๋อมือขวาจับจับหน้ากากแล้วก็จับไอตัวกัดเอาไว้กดเติมอากาศให้เต็มให้ให้อากาศมันออกจาก วี ซี ดี นะครับออกจากเสื้อนะฮะ
บี ซี ดี ฮะ
บี ซี ดี ไม่ใช่ วี ซี ดี เหรอ
บี ซี ดี มัน
มองลงไปข้างหน้าแล้วก้าวเท้ายาวๆหนึ่งก้าวแล้วลงไปเลย
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน ไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาจอมทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
แต่ทุกครั้งเวลาที่เราอยู่ใต้น้ำนะคะ กฎของการดำน้ำนะคะ คือห้ามกลั้นหายใจค่ะ
เสียงพี่เหมือนเป็นหวัดเลยนะครับ
<laughs> ใส่หน้ากากนะคะ
อ่าแต่ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่พันนีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราถามถึง
โรงเรียนก่อน
โรงเรียนก่อนนะพี่พันนีนี่เป็นครูที่สอนดำน้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นครูสอนน้ำที่แบรนด์ค่ะ
ของที่ที่แบรนด์ที่นี่เปิดเปิดมานานแล้วยังครับ
ครับผมที่
เปิดมา ยี่สิบ กว่าปี
ทำไมคนถึงต้องมาดำน้ำกันที่เกาะเต่าครับ
เอ่อ เพราะที่นี่จะจะมีสภาพของปะการังที่ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ
ครับ
ปะการังที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นที่ที่ดำได้ตลอดทั้งปี
ปลาอะไรที่แบบขึ้นชื่อว่าหายากแล้วแบบมาเกาะเต่าเนี่ยถ้าได้เจอก็คือแบบโชคดีมาก
อ่า ถ้าโชคดีมากก็คือปลาฉลามวาฬค่ะ น้ำตื้นก็มีค่ะบางครั้ง
ก็อาจจะโผล่มาบ้าง
อาจจะโผล่มาบ้างค่ะบางครั้งอยู่ที่ประมาณ
ก็ มางับหัวคุณนะฮะโย
สิบ สิบ เมตร สิบห้า เมตร อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ดำน้ำเนี่ยครับมีกี่แบบครับแล้วก็แต่ละแบบใช้เวลาเรียนนานไหมครับ
เริ่มต้นคือคอร์ส Open Water เป็นคอร์สแรกเลยใช้เวลา สี่วัน
Beginner
ถ้าอยากลงลึกกว่า สิบแปด เมตรนะคะ ก็ทำ
สอบ advance
สอบ Advanced สามสิบ เมตรค่ะ
ต้องเรียนเพิ่มไหมครับ
เรียนเพิ่มค่ะ ใช้เวลา สอง วัน
แล้วอย่างที่เราฝึกกันมาตลอดทั้งวันเนี่ยฮะอัน
เขาเรียกว่าอะไร
อ๋ออันนี้
นี้คือเทียบเท่ากับอะไรครับ
อันนี้ เป็น Discover Scuba Diving ใช้เวลาแค่ หนึ่งวันค่ะ
Scuba Diving
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาอยากลงดำน้ำอยากทดลองอะค่ะ
แต่ก็จะได้เป็นครั้งคราวไปไม่ใช่แบบเรียนครั้งนี้แล้วครั้งหน้าบอกเฮ้ยเราดำเป็นแล้วไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ
ถือว่ายัง
อืม
ยัง
ยังไม่เป็นอยู่
คราวหน้าถ้าจะดำน้ำใหม่ก็
ต้องทำ
ต้องเรียนให้มันเป็นเป็นเรื่องเป็นราว
เรียนใหม่
ใช่ค่ะ ต้องเรียนใหม่อีกครั้ง
โอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะฮะอย่ารอช้าเราออกจากสระนี้ไปสู่สระจริงดีกว่าครับทะเล
ค่ะเด็กฮะค่ะ
<laughs> ทะเลกรุงเทพไปดีกว่า
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจ เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย
รู้หรือไม่ชุดเรืองแสงที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่อง Tron Legacy มีที่มาอย่างไร
จงรู้ว่าตัวเองเป็นใคร กำลังทำอะไร และจงมั่นคงในจุดยืน เพราะไม่เช่นนั้น จุดยืนอาจเป็นจุดล้มได้ นี่แหละจุดยืนของเจมส์จำไปกับเจมส์
จากแอดด้า
วันนี้สวยนะฮะ ที่ แอร์เอเชีย เครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย อืมบินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นเดชป่ะนะ แม่นบ่
แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงาน แอร์เอเชีย อยู่แล้ว ผมติดใจ แอร์เอเชีย แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้